<coughs> ยำทุกท่าน นะครับชม บรรยากาศ บ้านนาบ้านนอกคอกนา เคยเป็นบ้านตั้งแต่เด็กๆก็จะ ทำอยู่ทำกิน ทำมาหากินนะครับจนกระทั่ง เปลี่ยนไป นี่มีน้ำ เต็มบ่อครับ เต็มบ่อ ก็ เรียกว่าเป็นการเก็บน้ำ แต่ว่าไม่รู้จะอยู่ได้นาน <coughs> แค่ไหน ครับ <coughs> น้ำ เป็นบรรยากาศ <coughs> ของฝั่ง ชมครับต้นมงต้นไม้ เยอะแยะ ใครกดตั้งแต่ตอนเด็กๆนานแล้วมันก็ยังอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอยู่น้ำแต่พอมีน้ำหล่อเลี้ยง พืชพันธุ์ แต่ว่าก็อยู่ได้ระยะชั่วคราวนะครับ มะม่วงเนี่ยไม่อด คนลำบากยากน้อย ไม่อดนะฮะ เป็นเรื่อง ถึงยามป้าก็ดี <coughs> ทางเข้า เข้าหมู่บ้านกลับบ้านด้วย เอ้ยไม่ทราบ น่าจะรองรับน้ำ แต่ว่าก็โพดก็น่าจะ ไม่รู้จะรอดนะ น่าจะตายเรียบนะ ครับแต่ว่าคนอื่นก็มาปลูก น้ำ เต็มไปหมด ครับ น้ำเยอะแยะ โครงการของพ่อ <laughs> แต่ก็ไม่รู้จะในนาก็ยังมีน้ำมีปลา ครับ ปไปไปมา แต่ว่าก็คงจะเปลี่ยนแนวคิด เยอะ ครับ นี่ก็ที่งั้นอ่ะ ปลูกมันปลูก ข้าวโพดยังไม่หักเลย ครับ ฉันตรงล้างมันเนี่ยแก้ยุงเนาะ แก้ยุง ครับจะดูจะ น้ำน่าจะมากกว่านี้นี่มันเยอะน้อยไป เป็น ความเขียวชอุ่ม จะไม่ได้ตัดแต่ง ต้นมะม่วง คงไม่มีการแต่ง นอกจากพี่ชายก็มันอยู่นะ ก็ น้ำยัง อุดมสมบูรณ์นะ น้ำก็เป็นแหล่งการเกษตร ขาดน้ำไม่ได้ ขาดน้ำอย่างเดียวควรอยู่ไม่ได้แล้ว ร่มรื่นนะ ติดถนนด้วยที่ มีกองไส้ไก่แล้วก็ปลูกมะ กล้วย เต็มไปหมดกล้วยหอมมาปลูก หญ้าก็เขียว ยังไม่มีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถ้ามีก็ปลูกมันก็ปลูก ม่วงหาวมะนาวโห่ ต้น กะเพรา เป็นเป็นหย่อมๆมะนาว มะกรูด ครับ พวกหานี่ก็ เลื่อนแล้วน้ำเสียหมด ยากินหมดหรอก เจ้าฝั่ง เป็นยอมีทุกอย่าง ปลา อ่านนะ <laughs> เป็นตรงรับฟัง แต่ไปไม่รอดมันก็จะมี มะนาวมะกรูด เข้ามาเล่นนะครับนานเช้าแหวก ป่าช้าเหงา เนี่ยปลูกไว้ป่อ อันนี้ก็แม่ไม่อยู่พ่ออยู่ ไปไหนไม่รู้ อยู่เบื่อนอยู่เลย อ่าแมวพวกแมวว่าไง ฮะ แมวแมวมาฮะ ฮะ นอนเดี๋ยวนี้อ้าว เออนั่นแหละทำไง เอาละเอาละ แล้วก็เดี๋ยวจะทำร่องน้ำ เนี่ยก็น้ำจะซึม <coughs> ก็แก้ไขปัญหาไปทำไม่เสร็จ ก็ เป็นที่ปลูกขนุน ปลูกมันเบอรี่ ปลูก อะไรต่างๆก็พอไหวนะผักหวาน หวานก็มีในผักหวาน นี่ก็ยังโล่งๆอาจจะหาอะไรปลูก ครับ ที่ พอได้อยู่ครับนี่ก็เป็นที่ของปู่ที่ยกให้เป็นสาธารณะ ติดถนนใหญ่ครับที่นี่ กว้างเลยตรงนี้พักได้ ปลูกไก่มีน้อยแหน่น้อยแหน่น้อยหนา ต้น สะเก็ดเงินหรือหินฟ้าแลบ ก็มีนะครับ ปลูก อยู่ได้สบายสบายห้องน้ำมีให้พร้อม ได้ก็ทำ ล้างจืดก็มี ผักหวาน ต้นขิงข่าตะไคร้ นี่ก็ ต้นมะกรูดเดี๋ยวจะยกไปที่วัด ถ้าไม่เรียบร้อยพริก ต้น ชัยยา ต้นผงชูรส ก็ที่จริงเก็บจมจิ้มก็ได้ นาว เด็กหลัง สน นะครับก็ ปลูกไว้นะก็ ได้เห็นนะครับมะเฟือง เป็น พื้นที่ ที่พอจะได้ นี่ก็เป็น ถนนข้างหน้า กับ ถนนดำ วิ่งผ่านหน้าประเดี๋ยวผ่านหน้าบ้าน แล้วก็ปลูกถั่วปลูกงาปลูก นะครับต้น ว่านหางจระเข้ ว่าน หางพญานาคฟอกอากาศ นะครับ ถนนใหญ่ถนนดำ หน้านะครับมีพญาช้างดำตรงหน้าพญาช้างดำต้น ข้างในก็เป็นผักหวาน ครับ ก็เป็นถนนใหญ่ติดบ้านพอดีนะครับ ทางเข้า ครับก็อยู่ได้นะขนาดนี้นะครับ ก็สบายสบาย